สวัสดีค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ อ้อยก็จะพามาดูวิธีการทำแกงหน่อไม้แบบอีสานอีสานบ้านเรากันนะคะ ก่อนที่จะไปดูกันก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อ้อยด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะขอบคุณมากค่ะ เริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะเราก็เอาเตรียมหน่อไม้ก่อนเลยนะคะ เอาหน่อไม้มาหั่นให้เป็นชิ้นบางๆเล็กๆนะคะ แล้วก็เอาไปต้มจนกว่าหน่อไม้จะจืดนะคะ ต้มแล้วก็ทิ้งน้ำไปจนกว่าแบบมันจะจืดเลยอะ ในระหว่างที่เรารอหน่อไม้จืดนะคะ เราก็ต้มไปเรื่อยๆก่อน หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมแช่ข้าวเหนียวไว้นะคะ เพื่อที่จะเอาไปใส่ ภาษาอีสานก็เรียกข้าวเบียร์ด้วยค่ะ ใช้นิดหน่อยเองนะคะ ไม่ต้องแช่เยอะ เพราะว่าเราต้องการให้น้ำแกงของเราเนี่ยเข้มข้น แล้วก็ใส่ข้าวเบียร์ไปมันจะเหนียวนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมน้ำใบยะนางต่อได้เลยนะคะ ซึ่งใบยะนางของเราสวยมาก เอามาตำตำตำใส่ครกนะคะ ตำจนละเอียดเลยนะ เพราะถ้าตำไม่ละเอียดสีเขียวมันจะไม่ออกนะ เสร็จปุ๊บเราก็เอามากรอง ผสมน้ำนิดนึง เอามากรองเอาแต่น้ำ เอาไว้ไปใส่แกงหน่อไม้ของเรานะคะ หลังจากนั้นเราก็มาดูหน่อไม้ของเราว่าจืดได้ที่หรือยังนะคะ พอจืดได้ที่แล้วเราก็เอาน้ำใบยะนางที่เราเตรียมไว้นะคะ มาเทใส่ลงไปได้เลย แล้วก็ต้มต่อไปนะคะ เสร็จปุ๊บเราก็มาเริ่มเตรียมใบมะกรูด ตะไคร้ หอมแดง กระเทียม แล้วก็พริกสักนิดหน่อยนะคะ เพราะทำกับข้าวกินกับเด็กๆเนี่ย ต้องใส่พริกนิดเดียว แล้วเราก็เริ่มปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าก่อนเลยนะคะ อันดับแรก แล้วก็เราก็จะใส่เครื่องแกงลงไป เครื่องแกง ที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วเราก็ใส่ข้าวเบียร์ต่อได้เลย ข้าวเหนียวที่เราแช่น้ำไว้นะคะ แล้วก็มาตำให้ละเอียดเด้อ มาบดให้ละเอียด แล้วก็ใส่ลงไป อันนี้ขั้นตอนสุดท้าย หลังจากนั้นเราก็ปรุงรสชิมให้เรียบร้อย
น้ำปลาจักหน่อย
อันนี้ขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะ แล้วก็มาใส่บักชะอม กับใบแมงลักนะคะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ แกงหน่อไม้แบบบ้านๆของอ้อย ไม่ได้ใส่อะไรเลย ไม่มีใครอยากใส่ฟักทองก็ได้ อยากใส่ผักอื่นๆ อยากใส่เห็ดก็ได้ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ แกงหน่อไม้บ้านๆของเรา ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อ้อยด้วยนะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ